สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้วันศุกร์นะคะ หลังเลิกงาน วันนี้วันศุกร์วันที่ 7 นะคะ มาดูความคืบหน้าของบ่อปูนาจุ๋มนะคะ ว่ามีอะไรเพิ่มเติมบ้าง ค่ะ วันนี้นะคะ คุณลุงที่มาทำบ่อปูนาให้ก็ใจดีนะคะ เอาต้นข้าวมาปลูก ให้จุ๋มนะคะ ให้ปูนา ค่ะ ต้นข้าวจะเป็นสวนต้นข้าวเลยนะคะ บ่อปูนานะคะค่ะ ค่ะ มีสายฝนโปรยปลาย อันนี้คือฝนเทียมนะคะ คุณลุงก็เอาต้นข้าวมาปลูกนะคะค่ะ ให้ปูนาได้มีที่หลบนะคะ ปลูกในบ่อด้วยแล้วก็ ข้างนอกด้วยนะคะค่ะมาดูฝั่งนี้นะคะ โอ้ยจุ๋มชอบจังเลย ค่ะ เนี่ยค่ะ เอาต้นข้าวมาปลูกให้นะคะค่ะ ค่ะแล้วก็ผักบุ้ง ผักบุ้งมาปลูกให้ด้วย ค่ะ อันนี้มีฝนเทียมโปรยปลายหลังเลิกงานก็จะทำฝนเทียมให้ปูนา ถามว่าปูนาตายไหมก็มีตายนะคะวันละตัวสองตัว แต่เราก็ต้องทำใจหน่อยนะคะเพราะว่าเขาต้องปรับสภาพ เราเอามาเนาะไม่รู้ว่าเขาโดนอะไรมาบ้าง ขนาดปูบ้านนะคะ จุ๋มทดลองเอาลงบ่อนะคะ5-6 ตัวบ่อใหม่เมื่อวานนี้นะคะตื่นเช้ามาตายหมดเลยค่ะค่ะ ก็สรุปก็คือปูบ้านเนี่ย มันตายนะคะ แต่ว่าก็จะลองทดลองอีกรอบนะคะไม่ยอมแพ้นะคะ ก็จะลองหามาเลี้ยงดูค่ะ อันนี้ก็เอา ปูพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาลงก่อนจ้ะ สายฝนโปรยปลาย วันนี้ การให้ออกซิเจนปลาจุ๋มก็จะประมาณนี้นะคะ ก็จะ ประมาณนี้ทำให้น้ำมันเคลื่อนไหว ปลามันจะได้สดชื่นมีน้ำใหม่ๆเข้ามาเพิ่มวันละนิดวันละหน่อยก็เป็นการให้ออกซิเจนนะคะ อันนี้ปลาดุกนะคะอันนี้หอยเชอรี่ลูกเบ้อเร่อเลยนะคะ เดี๋ยวถ่ายให้ดูนี่นะคะ คุณลุงเอามาให้เมื่อวานนี้นี่กำลังผสมพันธุ์กัน เดี๋ยวนะคะเปิดให้ดู มันกำลังผสมพันธุ์กันนะคะตัวเบ้อเร่อเลยค่ะ ดูนะคะ หอยเชอรี่ อันนี้คือกล้วยต้นกล้วยที่